สวัสดีค่ะนิซายร้าน I Love Gluta Shop นะคะ วันนี้เราจะมา จับฉลากสำหรับผู้โชคดีประจำเดือนกรกฎาคมนะคะ อ่าเรามาลุ้นกันว่าใครจะได้ นะ คนที่อุดหนุนไว้เนี่ยหลายท่านมากเลย ทีนี้เราก็เราจะมาอธิบายวิธีการทำฉลากของเราก่อนนะคะ อย่างเช่นนะคะ อันนี้เราจะเปิดมาดู สมมุติว่าคุณอยู่ในอันดับที่ หนึ่งใช่ไหมคะ นี่นะคะ คุณอยู่ในอันดับที่หนึ่ง สมมติถ้าอันดับที่หนึ่งคุณซื้อ ไว้ห้าสิบใช่ไหมคะ คุณก็จะมีหนึ่งห้าชิ้น หนึ่งห้าชิ้นในนี้นะคะ สมมุติคุณมีคุณซื้อหนึ่งสิทธิ์ใช่ไหมคะ คุณซื้อหนึ่งสิทธิ์ก็จะมีหนึ่งชิ้นจ้ะ นะคะ ต่อไปเราก็จะทำการ ปิดหีบห่อ หัวใจเล็กๆ อันนี้นะคะแล้วเราก็ พอเราปิดหีบห่อหัวใจเล็กๆ อันนี้เสร็จนะคะ เราก็จะทำการ เขย่า นะคะ นี่เขย่า ตึ๊บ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  เพื่อให้มันวนๆจะได้คิดว่าไม่ขี้โกงเนาะ นี่หัวใจน่ารักนะ นี้เราก็จะมาจับกันแล้วนะคะ ว่าใครจะเป็นผู้โชคดี สำหรับผู้โชคดีนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม เราจะจัดส่งสินค้าให้มีสินค้าให้คุณเลือกก็คือ หนึ่ง จูออนซีรีส์หนึ่งกระปุกนะคะ ตัวนี้จะอยู่มูลค่ามันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย เนาะ แล้วก็เรามาจัดโปรกันอยู่ที่ ตอนนี้อยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ ส่งฟรี แล้วก็ หรือว่าจะเลือกเป็นเงินเงินจำนวน ห้าร้อย บาท แล้วก็จะโอนเงินให้ท่านเลย ห้าร้อย บาท สำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลนะคะ ยังไงผู้ที่ได้รับรางวัลก็ ติดต่อกลับหาแม่ค้าด้วยเนาะ แต่จะประกาศเอาไว้ ถ้าคุณไม่ติดต่อกลับภายใน ภายในกี่วันดีนะ ภายในสามวันละกัน ภายในสามวันถ้าคุณไม่ติดต่อกลับมา ทางเราจะถือว่าโมฆะกันละกันนะจ๊ะ โอเค เราจะมาจับฉลากกันแล้วนะจ๊ะ โอ้ยเปิดยากจริงๆ นี้เราก็ได้จับแล้ว ยังไม่มองนะไม่มอง อ่ะ ได้มาแล้ว ได้มาแล้ว สองใบ ให้คุณแม่เลือกหนึ่งใบได้ไหมคะ คุณแม่ช่วยเลือกหนึ่งหนึ่งใบหน่อยค่ะ มาทางนี้ค่ะ คุณลูกจับอยู่นะคะ คุณแม่ช่วยเลือกหนึ่งใบ คุณแม่เลือกมาหนึ่งใบค่ะ คุณแม่เลือกใบไหน โอ้ดวงจริงๆเลยนะ เลขหมายเลขที่สิบเอ็ดได้จ้า นะคะ เลขที่ สิบเอ็ด นะ ได้รับสินค้าจากทางร้านในเลปูต้าช็อปนะคะ ก็ยังไงติดต่อกลับมาภายใน สาม วันนะ ถ้าเกิดคุณไม่ติดต่อกลับมาภายใน สาม วัน ผู้ที่จะจะได้รับสินค้าแทนคุณนะคะ ก็คืออันดับที่ สิบสอง เนาะ อันดับที่ สิบสอง ก็จะได้สินค้าแทนคุณนะคะ ถ้าคุณไม่ติดต่อกลับมาภายใน สาม วัน จ้า ยังไงก็ขอบคุณนะคะ ยังไงก็มาร่วมเล่นเกมสำหรับเดือนใหม่นี้ก็คือเดือนสิงหา เรายังไม่รู้เลยว่าจะจัดโปรอะไรแต่ว่ายังไงเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ จุ๊บจุ๊บ